ปังเด้อแม่ ชุดนี้ถ้าไม่ใช่ชมพู่อารยาบอกได้เลยนะคะว่าใครใส่ก็ไม่รอดจ้าสำหรับสาวชมพู่อารยาเธอเป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่น่ารักและอบอุ่นมากๆค่ะซุปตาสาวตัวแม่อย่างชมพู่อารยากับสามีทักธุรกิจหมื่นล้านอย่างน็อตวิสรุตหลังจากที่วิวาและใช้ชีวิตคู่กันมาสักพักก็มีโซ่ทองคล้องใจอย่างสายฟ้าพายุกำลังอยู่ในวัยน่ารักและเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลทั้งประเทศเลยล่ะค่ะแน่นอนว่าถ้าพูดถึงสาวชมพู่สิ่งที่หลายคนต้องนึกถึงก็คงจะเป็นในเรื่องของ แฟชั่นการแต่งตัวที่มักจะจัดเต็มแบบไม่มีอะไรกันจ้าใส่ชุดไหนก็ดูสวยอย่างชุดล่าสุดนี้ที่แม่ชมเขาใส่เสื้อและกางเกงลายสก๊อตโดยเสื้อเป็นสีชมพูและกางเกงสีเขียวดูแล้วคู่สีเขาไม่จะเข้ากันได้นะคะแต่บอกได้เลยจ้าว่าแม่ชมเขาไม่ใช่จ้าเพราะว่าใส่แล้วเนี่ยดูผ่านตาหมดแล้วก็สวยเป๊ะปังมากเลยล่ะค่ะมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ